เรื่องรถจะได้ไปโหนไหมคะ คิดว่าอาจจะได้ไปนะคะ อาจจะได้ไปอาจจะได้ไป เดี๋ยวแป๊บนึงไปตามเพื่อนมาก่อน หนึ่งก่อนนะคะ มาใส่ใจแม่ได้ตอนนี้เลยค่ะ ในช่อง TikTok สวัสดีค่ะเคาะกดหัวใจให้หน่อย Love TikTok I love TikTok ให้ด้วยนะคะ Love TikTok Love TikTok นะจ๊ะ Love TikTok Love TikTok ให้ด้วย นะจ๊ะแม่เติมยังวันนี้ ไม่ตรงไม่เติมค่ะวันนี้พักค่ะไม่ไหว เดี๋ยวนะ ฉันตกเลขเหรอ7หลักเนี่ย7หลักเนี่ยมันหลักแสนเหรอหรือหลักล้าน7หลักเนี่ย7หลักเนี่ยมันหลักแสนหรือหลักล้าน7หลักเนี่ยมันหลักแสนเนาะ แล้วทำไมวันเนี้ย7หลักเนี่ยเขาถึง7เท่ากับ700,000 7หลักอะที่ฉันรู้มาเนี่ยคือหลักล้านปะ แต่วันนี้7หลักเนี่ยมันเป็นหลักแสนมันจะแสนได้ยังไง ฉันตกเลขเหรอหรือว่าไง หรือเขาตกเลขหรือเขาไม่ได้คุยกันก่อนหรือลืมอ่าน กลุ่มหรืออ่านแบบลืมอ่านแบบ ลืมเตรียมกันเหรอหรือว่ายังไง หรือฉันตกเลขอ่ะ อ๋อเขาลืมนับใช่ไหม นางรับเซฟยนต์นี่เปล่าแม่ตลก แสนนับแสนน่ะนั่นน่ะ6หลักใช่แสนก็คือ6หลักไงแต่นางบอกว่า7หลัก7หลักก็ต้องแบบหลักล้านปะ8หลัก10ถูกปะ ไม่รู้สิแล้ววันเนี้ย อีอูด บอกว่า อีเซียมคือ lady เซียมคือ lady เซียมเป็น lady แล้วหนึ่ง หัวจะปวดบอกว่าเซียมเป็น lady แม่ลูกชายจะไปโหนวันไหนตอนนี้ลูกชายน่ะมีการเตรียมข้อมูลหลักฐานหมดแล้วมีการคุยแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปพรุ่งนี้ไม่ได้ไปหรอกพรุ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องของเชฟที่มีประเด็นดราม่าผัวเมียทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นเรื่องเชฟคนนั้นก่อนนะโหนน่ะเพราะว่าอันเนี้ยก็สำคัญเหมือนกันเชฟที่มีประเด็นกับภรรยาแบบ ภรรยาบุกทำร้ายร่างกายพ่อมีบุกการถ่ายคลิปมีการปล่อยคลิปทะเลาะกันมีประเด็นเรื่องนอกใจมีประเด็นเรื่องทรัพย์สินโอ้ยสารพัดแต่เรื่องนี้ดิฉันเป็นสายเผือกค่ะไม่ฟันธงว่าใคร ผิดถูกไม่ฟันไม่อยู่ข้างใครทั้งนั้น ใส่ใจไปก่อนเพราะอะไรรู้ไหมกลัวแบบออกตัวแทนฝั่งใดฝั่งหนึ่งปุ๊บรถทัวร์คว่ำ กลัวคว่ำอย่างเดียวเคสนี้ ส่วนเรื่องลูกชาย ตอนนี้ลูกชายอยู่กรุงเทพนะคะพ่อใหญ่โน้ตก็อยู่กรุงเทพ นะพ่อใหญ่โน้ต อยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็ลูกชายก็อยู่กรุงเทพเหมือนกัน ซื้อของขวัญซื้อดอกไม้ให้ตัวเองน่าจะมีปมเยอะ แม่ ต้องซื้อสิไม่มีใครซื้อให้เราก็ต้องซื้อให้ตัวเอง การซื้อให้ตัวเองคือการขอบคุณตัวเองไงอย่างน้อยก็ตัวเองยังรักตัวเองไง อย่างน้อยยังมีเงินซื้อให้ตัวเอง ระยะเวลาที่รู้จักกันพูดไม่เหมือนกันคือ บอกว่ารู้จักกันมา2 ปี คบกันมา8 เดือนว่าไม่เคยคบแต่แต่งงานเลยกูงงนะ แม่นับเลขผิดเหรอหรือว่าไง เรานับเลขผิดเหรอเขาบอกว่าเขารู้จักกันมา2 ปี รู้จักกันมา2 ปี แต่ว่าไม่ได้คบกัน มาร่วมกัน8 เดือน แล้วก็มาแต่งงานกันเลยไม่ได้เป็นแฟนกันข้ามขั้นไปแต่งงานเลย บอกว่าประเพณีบ้านเรา คือสู่ขอ และแบบนั้น ฉันก็คนอีสานนะ ประเพณีสู่ขอก็อีกแบบหนึ่ง อีสานมันไม่มีงานมั่นนะสู่มันมีแค่สู่ขอ สู่ขอกัน ไอ้ประเพณีแบบไอ้คุกเข่าขอแต่งงานอีสานไม่มีไงอีสานก็คือ ไปสู่ขอกันตกลงกันสินสอดเจรจากันอีสานมันจะมีประมาณนี้ อีนี่ก็เสือกแหละนะเดี๋ยวกูบล็อกก่อน มาแบบ นะบล็อกก่อน บล็อกก่อน พิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ สารแหน่ใช่สารแหน่ นะคะ เพราะว่าเรื่องของกี้เนี่ยกี้พูดไป8 ล้านรอบแล้วไปหา เขาเรียกว่าไปหาอะไรฟังเนาะเพราะว่ากี้พูดไป8 ล้านรอบแล้วเนี่ยวันนี้มันเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากฟังเรื่องที่กี้พูดวันนี้ไม่ต้องฟังเนาะ ไม่ต้องฟังเพราะกี้อะจั่วหัวอยู่แล้วว่าเรื่องอะไร นะคะ เรื่องโหนกระแสคืออย่างนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น คือ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคุณแม่ต้องบอกว่า เฮ้ย ฝั่งบิ๊กไม่ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไปดูแลไม่ไปเยี่ยมไม่ไปอะไร คือเขาพูดมาประมาณนี้ แล้วเสร็จไม่ไปเยี่ยมไม่ไปดูแล งานศพอ่ะก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือประเด็นน่ะคุณแม่ต้องแยกแยะก่อนนะคะหนึ่ง เขาขับในเลนปกติ เลยลูกชายแม่เว้นมากับเพื่อนนะคะ ลูกชายแม่เว้นมากับเพื่อน พอเว้นมากับเพื่อนแล้วไปชน รถเขา ชนรถเขาแล้วคุณแม่ต้อง ให้เขาไปเยี่ยมหรอแต่คุณแม่ไปให้สัมภาษณ์ว่า โดนชน มันแบบมันได้หรอคะ ถูกไหมคุณแม่ไปให้สัมภาษณ์ว่าโดนชน ก็แอบงงนิดนึงอะไรเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ วางไว้เลยค่ะ ถูกปะ ส้มเหมือนนั่งรถคนละคันน่ะแม่ จริงคิดว่าเหมือนแบบนั่งรถคนละคันน่ะ ถูกปะ แม่ต้องนั่งกินข้าวไปด้วยแล้วคุยไปด้วยไหมเนี่ย เพราะว่านั่งปกติเนี่ยมันชอบมีปัญหาตลอดเลยแต่ถ้านั่งกินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยเรื่อยๆเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยดีไหม เพราะว่าทุกครั้งที่ไลฟ์ปกติเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนก่อกวนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบนั่งกินข้าวไปด้วยเนี่ยก็ปกติ เลย ดีนะใช่ปะ ข้าวมาส่งแล้ว กินเลยแม่ พอดีสั่งแกงคั่วหอยขมแล้วก็น้ำพริกมานะคะเดี๋ยวเดินไปเอาก่อนเห็นเขามาส่งละนะคะ คือสั่งแกงคั่วหอยขมแล้วก็น้ำพริก คือแบบมีความแบบแซ่บอยู่ นะคะ กินดีกว่าแม่ไม่ต้องกินข้าวใช่ไหมต้องกินข้าวสักนิดนึงเนาะ วันนี้นอนที่ทำงานนะคะ เพราะพรุ่งนี้มีธุระ นะคะ อันนี้สั่งครัวภูเก็ตมา เป็น น้ำพริกผัก แล้วก็ กุ้งขยำเคยนะคะ เดี๋ยวไปเอาจานกับช้อนก่อนแล้วก็ มีอะไรนะ นั่นแหละกุ้งขยำเคย 2-3 อย่าง กินดึกค่ะ สารภาพเลยว่าเป็นคนที่ชอบกินอาหารแบบช่วงเวลานี้แหละ แล้วก็มีพุง ชอบกินอาหารเวลานี้เลยแล้วก็บ่นว่าตัวเองมีพุงตลอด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  นี่เดี๋ยวเอาจานกับช้อนนะคะ กินคนเดียวนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ช้อนกลางเพราะกินคนเดียว นะจ๊ะ กินคนเดียวไม่มีช้อนกลางค่ะเดี๋ยวรอกินกับคนอื่นเขาจะมีช้อนกลางนะคะ นี่จ้ะ แม่โหนจริงไหม เห็นว่า มีการไปโหน ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง นะคะก็มีคุยเพราะว่ามันเสียหายอยู่ค่ะ เสียหายยังไงบ้างเสียหายตรงที่บอกว่าตำรวจบอกว่าฝั่งรถตู้กับประกันผิดไม่เซ็นเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เสียหายนะคะเพราะว่า คือถ้าตำรวจไม่ได้พูดเนี่ย เท่ากับคุณแม่เขาแอบอ้างเจ้าหน้าที่ถูกไหมแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาเสียหาย ถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ พูดจริงๆ ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น เนาะ แป๊บนึงนะ ดูทรมานทรกรรมไหมเพราะว่าตรงนี้มันไฟมันมืดอ่ะแล้วก็ทุกคนชอบบ่นว่าอะไรนะ มัน เป็นอะไรนะมันเอียงใช่ไหมกี้ก็เลยต้องแบบกินข้างล่าง ไม่กินในครัว ถ้ากินในครัวเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวมันสั่นอีกก็เลยจะมากินตรงนี้ อ่ะโอเค ได้ละ นะคะของกินชะดีเยอะมาก นะคะ โอเค ของกินแม่เยอะมาก ไปสั่งอาหารใต้มา ก็ต้องเคลียร์ค่ะเรื่องนี้ต้องเคลียร์เพราะว่า น้องเสียหาย หนักมากตรงที่แบบว่า ไม่รับผิดชอบไม่ไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบข้อเท็จจริงมันเป็นอีกเรื่องนึงเนาะ ซึ่งข้อเท็จจริงมันเป็นอีกเรื่องแต่ว่าเขาไปให้สัมภาษณ์แบบนั้น เหมือนแบบลูกชายฉันไม่มีความรับผิดชอบเลยถูกปะ มันไม่ได้ไงเรื่องนี้มันก็เลยต้องแบบต้องไปเคลียร์นิดนึงไม่งั้นคนที่อ่านข่าวแล้วแบบไม่ได้ฟังข้อเท็จจริงไม่ได้เสพข่าวรอบด้านเนี่ยเขาก็จะเชื่อในสิ่งที่แบบฝั่งนั้นนำเสนอ มันก็จะเสียหายถูกไหม